โอ้ละน้อยโอ้ละน้อยละน้อยต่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 อย พรเออพรหนูนุ้ยขอวอนน้องพรได้ยินไหม คนชื่อไอ้ไข่จะมาเฉยยายมันนอน จะซื้อของมาขวากอีซื้อหมากซื้อพลูซื้อเนื้อซื้อหมูใจไม่ถามกันก่อน ไม่ทำเลยจะกำจัดเลย แรงถึงพ่อตาเราว่าขี้เมาเสียเกยรู้ไหมลูกเคยเกลียดนักไอ้คนปากบอน ไม่ชอบเลยนี่คนปากเปียกจัดเกลียดเลย นี่แหละคือหนูหนุ่ยไม่ใจกุยใจโมและอยู่โลโลนี่แหละแควนน้องปอนแล้วแหละ ใจมาทำปนีนี่น้องพรแควนเราจะมาชมดาวจะมากินข้าวที่บ้านปอนโอ้ ละเนาะนี่คือแควนปอนแต่งแต่แดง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  ใจเหอใจ คนชื่อไอ้ไข่อยากไปแต่บ้านพร หนูหนุ่ย ขอวอนอย่าเที่ยวไปนอนกลางค่ำกลางคืน น้องปอนเออแล้วกลางคืนจัดจัดช่วยเลยนี่น้องปอนแฟนปีกลางค่ำกลางคืนน้องเออ ถึงจะเป็นคนดังไม่มีทางได้เอ็มจะคือน้องแก้มเดี๋ยวจะได้ยินเสียงปืนชีวะ คิดจะปลนนิบัติให้เป็นทาสรับเจ้าและทำปลื้อลาวอย่าทำเล่าเล่าจะเจ้าข้าวเจียงปืน ไม่ต้องทำว่าเก่งถือว่ากินแล้วเก่งเดี๋ยวจะได้เห็นนู่นนุ่ยไม่เหมือนคนอื่นนะอีบอกให้รู้จ้ะ เกินมาทำออดอ่อนบอกเสียก่อนไอ้บ่าวอย่าทำเล่าเล่าเดี๋ยวจะล้นยาวตั้งยืนนะจ๊ะแต่วตีเดวดีเดวตีเดวดีเดวดีเดว แต่วตีเดวดีเดวดีเดว หนุ่ยนี่แหละนี่แหละนี่คือแควนปอนแควนน้องปอนคนนี้ล้อเล็ด ปอนเนอปอนหนูนุ้ยก็วอนน้องปอนจะได้ไหม อย่าให้ไอ้ไก่จะมาใจอย่ายายมันนอน นี่น้องปอนแควนเราไม่จะแควนไกลๆอย่าทำแล้วไล่เดี๋ยวที่ลั่นยาวตั้งยืนนะจ๊ะ ดิวตีดิวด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 ีดิวตัดตัด